วัสดีค่ะ หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ ไฮเอนด์ Bangkok Matching นะคะ วันนี้บีบริษัทจัดหาคู่ ไฮเอนด์ Bangkok Matching จะมาบอกว่า วิธีทำยังไงให้ฝ่ายหญิงหลงรักนะคะ เเพราะว่าได้รับจดหมายจากคุณผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ เขียนมาบอกว่าจริงๆไม่ใช่จดหมายแล้วอีเมลค่ะ อีเมล <laughs> เขียนมาบอกว่าทำยังไงดีมีปัญหาชีวิตรักกับฝ่ายหญิงท่านหนึ่งนะคะ อันนี้บีจะบอกว่า ฝ่ายหญิงอะค่ะ ถ้าจะทำให้ฝ่ายหญิงหลงรักนะคะ หลงชอบง่ายๆเลยค่ะ ฝ่ายหญิงทุกยุคทุกสมัยนะคะ เปิดกิจการมา สิบแปด ปีแล้ว บอกได้เลยว่าฝ่ายหญิงแพ้ผู้ชายเก่ง แพ้ผู้ชายขยันนะคะ เป็นอันดับแรกเลย ถ้าคุณเก่งคุณขยันฐานะคุณมั่นคงนะคะ อันเนี้ยฝ่ายหญิงชอบมาก หลังจากตรงนั้นไปแล้วเนี่ย บีอยากให้คุณดูแลพวกเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ การความสะอาดสะอ้าน การแต่งกาย แต่งกายฝ่ายชายอย่างที่บอกหลายครั้งนะคะ แต่งฝ่ายชายแต่งงานแต่งกายง่ายมากๆ ก็แค่แต่งชุดเข้ารูป แต่งตัวแค่สะอาดสะอ้าน เท่านั้นเองค่ะ ถ้าไปทำงานก็อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวใช่ไหมคะ สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง สีเขียวอ่อนนะ อะไรก็ได้นะคะ กางเกงก็เป็นกางเกงสแล็กเข้ารูปธรรมดานะคะ ไม่ แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้หลวมโพกนะคะ แล้วก็ไม่เอาอะไรกุญจงกุญแจอะไรมาแขวนเต็มรอบเอวนะคะ เพราะมันดูแล้วแบบไม่มีบุคลิกน่ะ ไอ้พวกเอาเอาโทรศัพท์ เอากุญแจเอาอะไรมาแขวนเต็มรอบเอว มัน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 เป็นสมัยโบราณโบราณไปแล้วนะคะ สมัยนี้ไม่ทำแล้วเนาะ มันดูไม่ บุคลิกไม่ดีอ่ะ ไม่ไม่ไม่เท่นะ ไม่เท่ค่ะ ก็แต่งตัวเอาแค่ ที่เขาบอกอะค่ะง่ายน้อยแต่มากนั่นนะคะ การแต่งตัวน้อยก็คือไม่ต้องมีเครื่องประดับแบบ เยอะแยะไปหมด ไม่ต้องใส่ อะไรนะคะ สร้อยข้อมือผู้ชายนะคะ ไม่ต้องใส่หรอกค่ะ สร้อยข้อมือใส่นาฬิกาอันเดียวก็หล่อเต็มที่แล้วค่ะนะคะ พวกพระเครื่องอันใหญ่ๆเนี่ย ถ้าตัวเองเป็นความชอบส่วนตัวก็ใส่ไว้ข้างในนะคะ อย่าโฉบมา เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่รสนิยมของฝ่ายหญิงปัจจุบันที่จะชอบผู้ชายใส่สร้อยข้อมือโตๆ สร้อยคอโตๆ สร้อยพระพระเลี่ยมอันใหญ่ๆนะคะ เก็บซ่อนไว้แบบไว้ในเสื้อให้หมดนะคะ ไม่ต้องออกมาโชว์ค่ะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็รักษาความสะอาดสะอ้านนะคะ อนามัยกลิ่นกลิ่นปาก เอ่อเอ่อความสะอาดผิวหน้า เอ่อเล็บมือเล็บเท้าแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เป็นคนสุภาพนะคะ ไม่พูดเอ่อไม่พูดจาลามก ไม่ไม่คิดลบ ไม่คิดเยอะ ไม่จุกจิกเรื่องเงิน คือแบบไปกินข้าวกันแล้วแบบพูดว่าหารนะหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือคิดมากเรื่องเงินกับฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงไม่ชอบนะคะ เพราะฝ่ายหญิงก็จะคิดว่าถ้าเป็นแฟนกันมันต้องแบบดูแลกันได้ ดูแลเขาได้ ดูแลเขาได้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเกาะคุณกิน มันแค่แปลว่าไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องเงิน และถ้าเขาลำบากเรื่องเงิน จริงๆ คุณก็เต็มใจช่วยเขาและคุณก็มีช่วยเขาด้วยเช่นกันนะคะ เท่านั้นแหละค่ะ การที่จะมีแฟนฝ่ายผู้หญิงสักคนง่ายมากจริงๆนะคะฝ่ายหญิงเวลาเขาหาคู่ มันยังมีประเด็นอื่นๆที่ยากกว่าฝ่ายชายเยอะแยะเลยค่ะนะคะถ้าคุณผู้ชายหาคู่แล้วไม่ทราบว่าจะหาคู่ยังไงหาคู่ที่ไหนเข้ามาที่บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เลยค่ะมีฝ่ายหญิงมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะที่พร้อมมองหาคู่จริงจังนะคะถ้าคุณผู้ชาย อยากมีคู่สละคู่สละโสดก่อนสิ้นปีนี้ติดต่อเลยค่ะบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะมีแอดด้วยนะคะ แอดไซน์ แล้วก็ Bangkok Matching ค่ะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ bangkok matching dot com นะคะก็เทปหาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ